ไปต่อกันที่เรื่องของจีนเหมือนกัน แต่ว่าเป็นบริษัทจีนที่นำบริษัทเข้าไปจดทะเบียนในตลาดหุ้นสหรัฐ ซึ่งเราไม่เห็นมาสักระยะใหญ่ๆแล้วนะคะ ติดตามกันในช่วงของ Market Update ค่ะ ไม่แน่ใจคุณผู้ชมรู้จักแบรนด์ CHAGEE หรือเปล่านะคะ CHAGEE เนี่ยนะคะเป็นแบรนด์ชาพรีเมียมของจีนนะคะซึ่งตอนนี้ก็ขยายไปหลายตลาดทั่วโลกนะคะรวมถึงประเทศไทยด้วยแม้ว่าส่วนใหญ่เนี่ยจะยังมีสาขาอยู่ที่ในจีนก็ตามนะคะล่าสุดนะคะแบรนด์ชานมจีนนะคะซึ่งสาขาที่บ้านเราก็อยู่ที่เซ็นทรัลเวิลด์นะคะล่าสุดก็เตรียมที่จะเปิดทำการซื้อขายในตลาดรองที่สหรัฐอเมริกานะคะหลังจากเพิ่งจะยื่นการทำ IPO ไปเป็นครั้งแรกนะคะในวันที่ ยี่สิบห้า มีนาคมที่ผ่านมา แล้วก็มีแผนนะคะจะซื้อขายใน Nasdaq ภายใต้สัญลักษณ์ก็คือชา CHA นั่นเองนะคะการยื่นขอ IPO ในครั้งนี้เกิดขึ้นในช่วงที่บริษัทเนี่ยกำลังเตรียมเปิดสาขาแรกในสหรัฐที่ Westfield Century City ในลอสแอนเจลิสค่ะ CHAGEE เนี่ยก่อตั้งขึ้นในปี สองพันสิบเจ็ด นะคะ แปลว่าแค่ประมาณ แปด ปีเท่านั้นค่ะ เขาขยายตัวอย่างรวดเร็วล่าสุดมีร้านชาแล้วกว่า หกพันสี่ร้อย แห่งอยู่ในจีน มาเลเซีย สิงคโปร์ และประเทศไทยโดยมีการประเมินนะคะว่าล่าสุดเนี่ย เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ของสาขาก็จะอยู่ที่ประเทศจีนนั่นเองค่ะ โดยการเปิดเผยนะคะพบว่ารายได้ของ CHAGEE เนี่ยอยู่ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อย ล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือราว ห้าหมื่นเจ็ดพัน ล้านบาทในปี สองพันยี่สิบสี่ นะคะ ส่วนกำไรค่ะ สามร้อยสี่สิบสี่ ล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณสัก หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน ล้านบาท แปลว่ากำไรของเขาคิดเป็นราว ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของรายได้เลยนะคะจุนจี้ฉางค่ะซึ่งเป็นผู้ก่อตั้งแล้วก็เป็น ซี อี โอ ของ CHAGEE บอกว่าเขาได้รับแรงบันดาลใจจากความสำเร็จของบริษัทกาแฟระดับโลก แล้วก็อยากให้ทำให้การดื่มชาเนี่ยนะคะมีความทันสมัยมากขึ้น ซึ่งถามว่าใครน่าเป็น ซี อี โอ เอ่อที่เป็นแรงบันดาลใจของเขาก็ต้องบอกว่าก็คือ Starbucks นั่นเองนะคะ เพราะว่าจีนเนี่ยเป็นตลาดใหญ่อันดับสองของ Starbucks ในโลกเลยค่ะอนาคตค่ะ CHAGEE ตั้งเป้านะคะว่าจะให้บริการคนที่รักชาเนี่ยกว่า หนึ่งร้อย ประเทศ สร้างงานกว่า สามแสน ตำแหน่งทั่วโลก แล้วก็จะจำหน่ายชาที่เป็น Freshly Brew นะคะกว่า หนึ่งหมื่นห้าพัน ล้านแก้วต่อปี ตามข้อมูลจากเว็บไซต์ของบริษัทนะคะ และ CHAGEE ถ้าเข้าจดทะเบียนใน Nasdaq ได้สำเร็จก็จะเป็นหนึ่งในจำนวนน้อยของบริษัทจีนที่ยังเลือกเข้าทำการซื้อขายในตลาดรองที่ตลาดหุ้นสหรัฐ เพราะว่าระหว่างเดือนมกราคมปี สองพันยี่สิบสาม ไปจนถึงมกราคมปี สองพันยี่สิบสี่ นะคะ พบว่ามีบริษัทจีนที่จดทะเบียนในตลาดหุ้นสหรัฐแค่ สาม แห่งเท่านั้นเองนะคะ ลดลงประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ ตามรายงานของคณะกรรมการพิจารณาความมั่นคงทางเศรษฐกิจของสหรัฐและจีนโดยความตึงเครียดทางการเมืองระหว่างสหรัฐกับจีนก็ทำให้บริษัทจีนหลายแห่งนะคะ ที่เดิมทีเคยตั้งใจจะไปจดทะเบียนระดมทุนที่ตลาดหุ้นสหรัฐเนี่ยก็ต้องเปลี่ยนแผนอย่างเช่นตัวชีอินนะคะที่กำลังวางแผนย้ายการเสนอขาย IPO ไปยังตลาดหุ้นของลอนดอนในปลายนี้ปลายปีนี้แทนนะคะ หลังจากที่ถูกสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรของสหรัฐเนี่ยคัดค้านแผนในการจดทะเบียนตลาดหุ้นสหรัฐค่ะ ซึ่งจริงๆแล้วเรื่องชาเนี่ยนะคะก็มีเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยเหมือนกันนะคะเขาบอกว่าจริงๆชาในโลกเนี่ยจะมีแค่สองคำที่เขาใช้คือ tea กับชา
อืม
ไม่ว่าจะประเทศไหนก็ตาม
โอ้เออจริงไง
ใช่ไหมคะคือเขาจะไม่ใช้คำอื่นอย่างข้าวเนี่ยประเทศไทยใช้ข้าวภาษาอังกฤษใช้
อืม อืม
rice นะคะ ภาษาจีนก็ฟ่านใช่ไหมชื่อฟ่าน
อืมอ่าใช่
แต่ว่าชาจะมีแค่สองคำนี้เท่านั้นไม่ว่าคุณจะพูดภาษาไหนก็ตามนะคะ
โอ้ โหน่าสนใจมากเพิ่งมารู้
อ่าลองไปศึกษาดูอืม
นะครับสำหรับแบรนด์นี้เนี่ยนะครับสังเกตว่าหน้าตาเนี่ยเป็นผู้หญิงใส่ชุดงิ้ว ชื่อเนี่ยเขาล้อมายิงมีสี่ตัว
อ่าฮะ
ป้าหวังฉาจี
อ่า
มาจากคำว่าช้อปาอ๋องเรียกช้อปาอ๋องไหม
คืออะไรคะ
บุคคลในประวัติศาสตร์ที่ไปเผาทำลายสุสานจินซีฮ่องเต้นะครับ
อืม
เขามีนางสนมนะครับคนหนึ่งแล้วก็จะมีบทสุดท้ายคือก่อนที่เขาจะแพ้สงครามเนี่ย
ค่ะ
เขาก็ร่ายรำครั้งสุดท้ายแล้วก็สนมเขาก็ฆ่าตัวตายบทนั้นมีชื่อว่าป้าหวังเปียจี
อ่า
ก็คือพระราชาช้อปาอ๋องเนี่ยแยกจากนางสนม
อ่า
และแบรนด์นี้ใช้ชื่อว่าป้าหวังฉาจี
อ๋อ
นะครับก็คือเป็นชาสนมของช้อปาอ๋องเพราะฉะนั้นหน้าตาก็เลยกลายมาเป็นงิ้วนะครับว่าแต่ว่าก่อนที่เดี๋ยวจะไปดูภูมิทัศน์การลงทุนนี้เห็นไหมฮะ
<chuckles> อ่า อ๋อ
ถ้าเกิดว่าใครลองดูสมัยก่อนก็คือหนังสือชื่อว่าไซฮั่น นะครับเป็นตำนานก่อนก่อนยุคการกำเนิดราชวงศ์ก่อนยุคการกำเนิดราชวงศ์ฮั่นจะเป็นช่วงนี้แหละช้อปาอ๋องพ่ายแพ้สงคราม
อืม อืม
บทสุดท้ายรู้แล้วว่าแพ้ไม่รู้จะทำยังไง
ค่ะ
นางสนมเชือดคอตายก่อน
อะฮะ
นะครับและตัวพระองค์เองก็ต่อสู้กับฮั่นโกโจแล้วก็แล้วก็แพ้ไปในที่สุดก็เลยกลายเป็นงิ้วนะครับที่โด่งดังมากแล้วก็เอาไปสร้างเป็นภาพยนตร์หลายครั้งฝากกด
อา
subscribe กดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งช่วยเตือนเพื่อไม่ให้พลาดทุกข่าวสารดีๆจาก The Standard Wealth กันนะครับ